วิธีสร้าง TikTok Shop สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นครีเอเตอร์นะครับ หรือว่ายังมีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ 2 อย่างนะครับ ก็คือแอป TikTok ครับ แล้วก็แอป Seller Center นะครับ เมื่อโหลดแอปมาแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่แอป Seller Center ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นการลงทะเบียนนะครับ ให้กดไปที่ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์และอีเมลได้เลยครับ เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงในช่องได้เลยครับ ต่อมานะครับ ระบบจะให้เราเลือกวัตถุที่มีรูปทรงเหมือนกัน 2 อันนะครับ ให้เราเลือกวัตถุที่เหมือนกันนะครับ แล้วกดที่ยืนยันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ระบบจะส่ง OTP นะครับ มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เรานำเลขที่ได้มานะครับ มาใส่ได้เลยครับ ต่อมาเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการได้เลยนะครับ เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อร้านค้านะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างนะครับ จะเจอนะครับ หัวข้อยืนยันข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วอัพรูปบัตรประชาชนเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรากรอกอีเมลในช่องนะครับ แล้วกดที่ส่งรหัสครับ แล้วนำรหัสที่ได้รับทางอีเมลนะครับ มาใส่ในช่องได้เลยครับ เมื่อเรากดส่งแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบนะครับ ให้เรารอจนกว่าจะได้รับการอนุมัตินะครับ เมื่อระบบทำการอนุมัติให้แล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอป Seller Center อีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับ กดที่ปุ่มการตั้งค่านะครับ ที่มุมขวาด้านล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้กดที่บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงได้เลยครับ หน้านี้นะครับ ให้กดที่เชื่อมโยงบัญชีใหม่ครับ ต่อมานะครับ ให้นำชื่อ TikTok ของเรานะครับ ในบัญชีของเรานะครับ มาใส่ในช่องได้เลยครับ แล้วกดที่ส่งคำขอครับ เมื่อกดส่งคำขอแล้วนะครับ ให้เรากลับมาเข้าที่แอป TikTok ได้เลยครับ ต่อไปครับ ให้กดเลือกที่กล่องขาเข้าครับ ต่อไปครับ กดที่การแจ้งเตือนของระบบครับ ต่อมานะครับ ให้เราเลือกที่คำขอใหม่ได้เลยครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กดยืนยันคำขอได้เลยครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มตะกร้าสินค้าที่ต้องการได้แล้วครับ